Smart Factory หรือโรงงานอัจฉริยะ จะอัจฉริยะแค่ไหน ต่างกับโรงงานปกติอย่างไร วิดีโอนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับความพิเศษของ Smart Factory และความแตกต่างระหว่าง Smart Factory และโรงงานรูปแบบเก่า โดยจะยกตัวอย่างเป็นสายการบรรจุสินค้า เพื่อให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น สายการบรรจุสินค้าในโรงงานรูปแบบเก่าจะประกอบไปด้วย ส่วนการบรรจุสินค้า ส่วนการตรวจสอบความถูกต้องของสินค้า และส่วนการนำออกสินค้า หรือส่วนการจัดเก็บสินค้าเข้าคลังสินค้า อาจมีเครื่องจักรช่วยทุ่นแรงบ้าง แต่ส่วนใหญ่จะใช้แรงงานคนเป็นหลักทำให้มีโอกาสเกิด Human Error ส่งผลต่อประสิทธิภาพในการทำงาน เช่น พนักงานอยู่ในสภาวะที่ไม่พร้อมต่อการทำงาน ทำให้เกิดความผิดพลาดในการตรวจสอบสินค้า ไม่มีการเก็บข้อมูลที่เกิดขึ้นจริงระหว่างการผลิต เช่น ระยะเวลาในการผลิตสินค้าต่อชิ้น จำนวนสินค้าที่ผลิตได้ และจำนวนสินค้าที่เกิดความผิดพลาดณเวลานั้น ขาดความยืดหยุ่นในการผลิต เช่น ไม่สามารถผลิตสินค้าที่มีความหลากหลายในสายการผลิตเดียวกันได้ และไม่สามารถผลิตสินค้าที่ต้องการความแม่นยำสูงได้ ถึงเวลาแล้วที่เราจะเปลี่ยนโรงงานรูปแบบเก่า มาเป็นโรงงานที่มีประสิทธิภาพสูง ทำงานได้แม่นยำ และรองรับการทำงานที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้น Smart Factory พัฒนามาจากโรงงานในรูปแบบเก่า โดยนำหลักการ Lean มาใช้ในการกำจัดความสิ้นเปลือง ทั้งขั้นตอนและสิ่งไม่จำเป็นในโรงงาน นำหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติเข้ามาใช้ เพื่อเพิ่มกำลังในการผลิต ลดพื้นที่ในการทำงานและทำงานที่ซ้ำซ้อน เช่น การใช้หุ่นยนต์มาทำงานแทนพนักงานในการหยิบวาง เพื่อให้พนักงานไปทำงานที่ต้องการความเฉพาะทางมากกว่า ใช้กล้องในการตรวจสอบความถูกต้องของสินค้าแทนพนักงาน ในงานที่ต้องการความแม่นยำ เช่น การตรวจสอบแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ ไอ ซี และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ซึ่งอุปกรณ์พวกนี้มนุษย์เราไม่สามารถตรวจสอบทั้งหมดได้ด้วยตาเปล่า มีการนำ ไอ โอ ที มาใช้เพื่อเก็บข้อมูล และวิเคราะห์ตามหลักการของ Cyber Physical System จะช่วยให้สามารถวางแผนการพัฒนาโรงงานได้ง่าย และตรงจุดมากขึ้น ประโยชน์ของ Smart Factory สามารถนำข้อมูลที่เกิดขึ้นจริงระหว่างการผลิต มาใช้วิเคราะห์เพื่อคาดการณ์แนวโน้มคำสั่งซื้อสินค้าในอนาคต วางแผนการจัดการวัตถุดิบ และการบำรุงรักษาอุปกรณ์ ปรับปรุงและพัฒนากระบวนการทำงาน ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น สามารถเข้าถึงข้อมูลของสายการผลิตได้จากระยะไกล ผ่านเทคโนโลยี ไอ โอ ที และ Cyber Physical System มีความยืดหยุ่น สามารถปรับเปลี่ยนกระบวนการให้เหมาะสมกับแต่ละช่วงเวลา เช่น ช่วงที่มีคำสั่งซื้อเยอะ ก็ผลิตด้วยกำลังการผลิตสูง ช่วงที่คำสั่งซื้อน้อย ก็สามารถปรับลดกำลังการผลิตลงมา สามารถสร้างและออกแบบกระบวนการผลิตให้รองรับการผลิตแบบ Mass Customization การนำระบบอัตโนมัติมาใช้ให้เหมาะสมกับการทำงาน จะช่วยลดภาระงานที่ไม่จำเป็นของพนักงาน และลดโอกาสเกิด Human Error จะเห็นได้ว่าประโยชน์ของ Smart Factory มีหลากหลายมาก การใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์ จะช่วยพัฒนาโรงงานให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น ก้าวทันอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ ได้อย่างแน่นอน หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยให้ทุกท่านได้เข้าใจแนวคิดของ Smart Factory แล้ว สาระดีๆ มีมาอีกแน่นอน อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งรอไว้ได้เลย